สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองน้องคำสาวผู้ไทยและสำหรับมื้อนี้สองคำกับสิผ้าพี่น้องลงไปอันสเสื้อบาทยูวัดพุะนาะนพี่น้องอันอยูวัดบ้านดงนาคาเมืองอัศพังทองแขวงสวรรณเขตตอนนี้กะชีสชวยๆในใจน้องพี่น้องกะกะเกมอันเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะ เชิงสีอันลงเสื้อบ้านหาพี่น้องแต่ว่าอันมื่อนี้ยกะตื่นแต่สาวเติมน้องพี่น้องเพราะว่าอันเอาผ้าข้าวลงและก็เอาเอาันเอาต้นลงเนาะเพราะว่าเฮ็ดต้นเธอแม่เนาะและก็เฮ็ดต้นเธอลูกเนาะพอพอดีเฮ็ดสองต้นเนาะสองคำก็ได้อันตอนนี้กะฝนตกลินหักหญ้าเนาะพี่น้องฝนตหกหักหญ้านะเมื่อเช้านี่กะตกยิบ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 เนาะพี่น้องตกลินนะนะ อันเลสําหรับอันวัดกะแต่เฮื่อนเสาข้ามไปกะมีดิกายประเลิ้เนาะพี่น้องทางลังอันนี้กัทางลังเสาข้ามนี่กะบเมนทางลงวัดเลยเนาะพี่น้องกามีดิกายประเลิ้แต่ว่าทางกะเยอะเปเปินป้นๆแน่นะเพราะว่าสูงมนี่กะเป็นสูงมง,งามฝนเนาะพี่น้องบางเมื่อฝนกระตุกแล้วกะบางเมื่อกะมีดตุกเนาะพี่น้องสบายดีอันตอนซาวดอเอฟซี FC ทุกคนตอนนี้ก็กกำลังกะเกมลงวัดเนาะพี่น้องก <ทำ S 1> ดอกไม้เฮาเสียยจแตุ่้มผนในคอด้ย เดินเบิ้งก่อนเดี๋ยวเนาะดอกขาวๆเองดิอ้าวใช่เด้ตาลงกับอันเสารที่น้องพี่น้องพี่น้องเฮือนเคอร์นี้น้องพี่น้องป้าป้าป้าลงป้าลงน้ำกันป้าป้าน้ำกันอาวุบน้ำกันกําลังย่างลงน้องพี่น้องที่อัไปทางพูนแล้วทางนี้น่ะมันเปิร์นได้ทางนี้กลับมาได้น้องพี่น้องแต่ว่าเปิร์นนะเอาต้องไปทางนี้เนาะ ญาณเอ้ยป่ะปานนี้คอดย่งก่อนก็ได้จ่อนก็สิยางมันลังไปญาณกะกําลังยางลงเนาะพี่น้องฝนกะถ้ากะตกยาางกเลยนะเปินแห้ง เป็งแพ่ยละ่ะคือตอนนี้ก็เคยสีหอดวาดเลยน้อพี่น้อง<ะ>พี่เหรออ้าไม่แล้วเออซื้อด่างเพชรเนาะเพชรนองมาได้อ <laughs> được, là... -t -t. Nhà, anh quý ian yang con ơi hoặc là nó hino hô hấp dẫn đây là คอยบุญนั้มยู่ชมพาุูขลาธานิสงวนเยื่อชาติที่วดดังเดิมปารมียเชื่อเพิ่มอายุโตเน่าไยให้ผู้ชนมาคู่ช่วยตนของเจ้าอายุดุจคว้าเต่าถอยแล้วมาเป็นงมงูตายจอแจจะโมนแม่เมอตอนนี้กาสองคำกะลงมาฮอดวัดเลยเนาะพี่น้อง ก็จะไปลุกเบอร์มาพ่อข้อคำตันเด้อก็จะไปลุกมันมาพ่อข้อง้อหน้าเด้อตอนนี้กกำลังย <air> ่างขึ้นน้องพี่น้องย่างขึ้นนั่งอยู่เถิงหัวแจ๊กน้องพี่น้องเพราะว่าฝนกาสียิบๆมาเลยนะเขาเลยพากันขึ้นนั่งอยู่เถิงน้องพี่น้อง

มันจะพากมาแล้กพับปาธนาชัยนะพ่อได้กินั่นจนดำมโนหวังอันเราพูดใหใจได้เลยนน ดวพันนีให้มานอก็นเจ้ากาบใบวัดได้จะมีในห้าอนกภาพเจ้าพาพแปดอุูกปัญญามให้พวกเจ้าได้เป็นมูคู่ปรญญาจนจำพวกราบรำเขามหาทัางพวกข้าแค่แหวเฉยจริงจ้ามามินงรุนยอดีต่เจ้าไปชอบกเป็นี่เ้าอกว่รัเลยเป็นนิ้วมอกันนูนทุกอนาี้มือ จะกําลังเตรียมสิ สำหรับตอนนี้น้องพี่น้องสราคากาขึ้นมาตวันเนาะแต่อันตอนเสื้อบา้านสอะคามีได้ท่าย์พี่น้องเบิ้งนพวนันบบมีผู้จับกล้องเฮานะพี่น้องกเ็เลยมีได้ท่ายเนาะตอนนี้ก็กขึ้นมาฮอทเฮิร์เนาะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้กะพอสำนิกอนต่อไปกระฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังเจอเธอแซวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อ,ตอไปและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย